ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมดร.นิกร ยาอินตาครับวันนี้จะมาอู้กันแห่งเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของ เนี่ยจะใดจะให้เพิ่มผลผลิต นะด้านการเกษตรนะครับเพราะว่าพริกบะเขือบะเต้าบะแตงลำไยมะม่วงลิ้นจี่ ข้าวโพดยาสูบยางพารา นะครับหรือ พืชใดๆก็ตาม นะครับที่เราต้องการเพิ่มผลผลิตให้มันได้กว่าเดิมอย่างน้อยๆนะครับ 60% ขึ้นไปจนถึง3เท่า เฮาเนี่ยจะได้จะทำนา1ปีให้ได้เข้า 2-3 ปี เฮาเนี่ยได้ทำนา1ไร่ให้ได้เข้าเท่ากับ 2-3 ไร่ ครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ครับก็นะฮะ มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมวิจัยมานะครับนั่นก็คือซุปเปอร์จัมโบ้360นะซึ่งตัวนี้นะครับผมแนะนำผู้ใจร่วมกับไคโตแคลนะขอไคโตแคลชุดหนึ่ง นะไคโตแคลนะครับนะซึ่งไอตัวซุปเปอร์จัมโบ้360เนี่ยนะครับ นะผมมักจะอู้ในรายการวิทยุหรือไปบรรยายตลอดว่าเป็นสารในกลุ่มอะมิโนกลูโคไคติน อะมิโนคือกรดอะมิโนครับนะเป็นธาตุอาหารนะในกลุ่มของไนโตรเจน มีผลต่อการเจริญเติบโต อะมิโนกลูโคกลูโคกับกลุ่มน้ำตาลครับซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสิ่งมีชีวิตว่าพืชหรือสัตว์ ไคตินคือกลุ่มของไคโตซาน ซึ่งมีหน้าที่ในการ stimulant หรือกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช นะครับนอกจากนั้นครับมีสารในกลุ่มของ bacinoactive compound นะฮะซึ่งเป็นในกลุ่มของ parthenolide นะครับซึ่งเอามา join หรือ compound กันเนี่ย นะครับซึ่งไอตัวยา 4-5 ตัวเวลามารวมกันปุ๊บนะครับมันจะเกิดกระบวนการ 3 อย่างหนึ่งกระบวนการ cell division นะครับ cell division คือกระบวนการแบ่งเซลล์ครับ นะบางคนว่าอาจารย์มันจะใหญ่ได้ไดแน่ยาวแต่ยาวว่า นะครับนะอย่างไอ้พัดที่อยู่นะบ้านทาหนองบัวเนี่ย นะครับบังเอิญเราไปพ่นลำไยนะครับ แล้วก็มีต้นบะทั่วนะถั่วฝักยาวเนี่ยอยู่ในสวนหนึ่งต้น นะครับไปพ่นปุ๊บปรากฏว่านะถั่วฝักยาวปกติมันยาวแค่ศอกศอกปลายนะครับหรือฟุตฟุตกว่าเนี่ยนะครับมันสามารถยาวได้ถึง80 เซน 80-90 เซนได้ นะครับก็สร้างความงงงวยกันนะครับนะฮะอันนี้ลูกสาวไอ้พัดนะครับนะกำมาทัวเยิงตั้งแต่จมูกจนไปถึงหน้าแข้งเลย นะประต่ำกว่า 8-90 เซน นะครับสาเหตุที่มันยาวขนาดนี้นะครับอย่างที่ผมว่าครับมันทำให้เกิดกระบวนการ3อย่างคือ1 cell division ปกติอาหารพืชทั่วไปนะครับบอกว่าอะมิโนและโปรตีนธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้พืชเจริญเติบโตหรือขยายเซลล์แบบเชิงบวกจาก1เป็น2จาก2เป็น3เซลล์4เซลล์5เซลล์6เซลล์7 8 9 10มันจะบวกไป1 1แต่สารในกลุ่มของอะมิโนกลูโคไคตินในกลุ่มนี้เป็นนะเป็น bacinoactive compound เนี่ย มันจะเจริญเติบโตแบบทวีคูณครับมันจะแบ่งเซลล์แบบทวีคูณ จาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น16จาก16เป็น256จาก256เป็น50,000ปลายจาก50,000ปลายเป็นล้านปลายมันจะใหญ่แบบบุ้ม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  นะครับ มันจะใหญ่เร็วมาก นะฉะนั้นนะครับพี่น้องท่านฟังครับนะการใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360มันถึงที่สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันโตเร็ว นะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างจากแร่ธาตุอาหารต่างๆ ในกลุ่มตัวอื่นแบบว่าอะมิโนแบบว่าอย่างก็ตาม นะในกลุ่มไนโตรเจนก็ตามเนี่ยมันจะเจริญเติบโตแบบทวีคูณ นะฮะทวีคูณครับครับนั่นก็คือนะซุปเปอร์จัมโบ้360นะครับนะ360ครับซึ่งมันจะโตเร็วมาก ถามว่าใช้กับพืชอย่างได้หมดได้ไหมครับใช้ได้หมดครับ นะเพราะว่าพริกบะเขือบะเต้าบะแตงยางพารา นะครับนะมันเป็นพืชที่จะมันเป็นสารอาหารที่สามารถที่จะ ช่วยในการเจริญเติบโตได้เร็วที่สำคัญคือครับมันสามารถที่จะทำให้นะลำไยนะแก่จ้าลงนะแก่จ้าลงหรือว่าขยายระยะลำไยไป แต่ว่าจะได้ก็ตามนะครับสองอันนี้ต้องใช้คู่กันเนอะ นะฮะไคโตแคลนะครับกับซูเปอร์จัมโบ้360เนี่ยไคโตแคลนี่เป็นแคลเซียมโบรอนในไคโตซาน ปกติแคลเซียมโบรอนที่เพิ่นขายกันทั่วไปเป็นแคลเซียมโบรอนสังเคราะห์ นะครับแต่ทีนี้เราไปสกัดไคโตซานมาเนี่ยมันเป็นเปลือกกุ้งเป็นกระดองปูกระดองหอยนะครับซึ่งมันมีแคลเซียมตามธรรมชาติ และเราสามารถที่จะทำให้ concentrate ที่ความเข้มข้นมันเพียงพอ นะครับแล้วก็มีโบรอน นะไอแคลเซียมนะครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้เปลือกหนาควนเหนียวบดแตกบ่ร่วงง่าย นะครับโบรอนเป็นตัวที่ช่วยทำให้กระบวนการทำงานของแคลเซียมเป็นไปด้วยดีและยังบ่พอครับไอตัวโบรอนเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยในขยายนะท่อนำไข่อย่างลำไยช่วงเนี้ครับนะลำไยช่วงนี้มัน นะมันกำลังเป็นดอกเนี่ยนะครับทีนี้มันบานปุ๊บถ้ามันผสมนะฮะ นะไอตัวโบรอนมันจะไปขยายท่อนำไข่มันกว้างขึ้น เมื่อท่อนำไข่มันกว้างขึ้นปุ๊บการผสมตัวผู้ก็ง่ายขึ้นไม่ใช่ผสมเทียมนะครับ นะไปฟังรายการในอย่างมูไปเลยว่าช่วยตัวยาตัวนี้ช่วยในการผสมเทียมนี่มันบ่มี นะฮะการผสมเทียมบ่มีครับ ผสมเทียมก็คือหมอเอาไข่ตัวปูไข่ตัวพ่อไข่ตัวแม่ผสมกันในหลอดทดลองแล้วไปฝังไว้ที่เก่าในมดลูกอันนี้เรียกว่าผสมเทียม แต่อันนี้มันไม่ใช่ครับ อันนี้เพิ่งเป็นตัวช่วยผสมครับ แต่ทีนี้เพิ่งเอาไข่ของตัวปูเนี่ยมาวางบนยอดเกสรตัวแม่น่ะ มันจะไข่ตัวปูจะเข้าไปในเกสรตัวแม่ได้ก่อขึ้นอยู่ที่ท่อนำไข่มันขยายก่อฉะนั้นตัวโบรอนครับเป็นตัวขยายท่อนำไข่ทำให้ตัวปูสามารถลงไปผสมตัวแม่ได้ มันถึงจะติดหน่วยเฮาหนึ่งแก่นนะครับติดผลหนึ่งแก่นนะครับฉะนั้นเจอกันนะครับครับแต่จะได้กระตามครับพืชทั่วไปนะครับนะพืชทั่วไปว่าพริกบะเขือบะเต้าบะแตงยางพลางก็ตามแหละนะครับพืชใจกู้นี้นะครับพ่นครับ เช่นนาข้าว นาข้าวครับนาข้าวนะครับ หลังจากที่เราปลูกข้าวได้1 เดือน นะ1 เดือนนะว่านก็จ้างถ้าเป็นนาว่านก็ว่านได้1 เดือน ถ้าเป็นนาดำก็ดำได้1 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เราใส่ปุ๋ย นะครับเวลาก่อนใส่ปุ๋ยปุ๊บก็ขังน้ำขว้างก่อนถ้าเราสามารถบริหารจัดการได้ถ้าบริหารจัดการบ่ได้น้ำมันมีกลมเป็นอย่าง นะครับเอาปุ๋ย3 3 9 9ไปใส่ไร่ละ30 กิโล นะฮะและก็1วันต่อมาปุ๊บเอาซุปเปอร์จัมโบ้360 1ขวดไคโตแคลนะครับ300ซีซีปุ๋ยเกรด255น้ำมันซักสันใจผู้พ่นไป แฮมซาวันซ้ำแฮมกำหนึ่งแฮมไปแฮมซาวันซ้ำแฮมกำหนึ่งมัน2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับแต่ว่าลดปุ๋ยนะ3399จากไร่ละ30โลเหลือละ15โลแล้วพ่นนี้เหมือนเดิม นะพ่นนี้เหมือนเดิมครับนะจากนั้นตอนเข้ามานเข้าตั้งท้องนะครับเพื่อใช้ปุ๋ยยูเรียไร่ละ6กิโล นะครับแล้วก็พ่นตัวนี้เหมือนเดิมครับนะจัมโบ้360ไคโตแคล นะน้ำมาซักสัตว์จะใบ นะครับแล้วก็ตอนจะเข้าก่อนเข้าเก็บผลผลิตหรือว่าก่อนเกี่ยวเข้าอีกประมาณสัก3วันเนี่ยเอาตัวนี้ไปพ่นแหม นะจัมโบ้1ขวดไคโตแคล300แต่ซูเปอร์ซีเอ็นครึ่งกิโล2เตื้อครับแล้วปุ๋ยทั้งลูกเป็น9930นะฮะก่อนเกี่ยวเข้า3วันเนี่ยอันนี้เป็นปุ๋ยสร้างแป้ง จากเพื่อทำให้ข้าวเม็ดเต้งนะครับน้ำหนักดีข้าวลีบต่ำกว่า 5% หรือว่าพ้นว่า นะครับอัตราการเต้งของข้าวเนี่ยเกิน 95% นะเป็นกรณีของนะที่มีความพึงพอใจของเกษตรกรนะครับนะนิจัยเนาะนะฉะนั้นซุปเปอร์จัมโบ้360นะครับเรื่องทำให้เกิดการแบ่งเซลล์มันจะเร็วมากอันที่2ครับเกิดการขยายเซลล์ นะเมื่อมันแบ่งเซลล์เป็นนะจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น16จาก16เป็นนะฮะ250ป่าย250ป่ายเป็น50,000ป่ายจาก50,000ป่ายเป็นล้านป่ายเนี่ยนะครับมันจะนะเมื่อมันแบ่งเซลล์ปุ๊บมันก็ขยายเซลล์เมื่อขยายเซลล์มันก็จะใหญ่ จากอันสุดท้ายครับจากเซลล์นะ expansion เป็นเซลล์ elongation เซลล์ elongation คือการยืดเซลล์ครับอย่างบัตรทัวที่ผมว่าครับมันยืดเซลล์ ยาวครับบัตรทัวยาวเป็น 8-90 เซนนะฮะยาวมากนะครับยาวมากครับ นะคือกระบวนการยืดเซลล์นะครับฉะนั้นตัวเนี้ย1นะครับแบ่งเซลล์แบบทวีคูณ2ครับขยายเซลล์3ยืดเซลล์ครับมันเลยเป็นจัมโบ้ไงครับ แต่ทีนี้เมื่อมันโตเร็วปุ๊บเพื่อความพื้นฐานเมื่อมันเสียหายหรือมันแตกนะครับหรือช่วยที่จะทำให้มันอยู่ได้ดีเขาก็ใช้ไคโตแคลเป็นแคลเซียมโบรอนในไคโตซานใส่ นะครับมันจะทำให้พืชนะประสบความสำเร็จแล้วก็ใหญ่ได้เร็วขึ้นนะใหญ่เร็วขึ้นครับนี่คือซุปเปอร์จัมโบ้360ครับนะนอกจากนั้นครับลำไยพริกบะเขือบะเต้าบะแตงใช้ได้หมดนะครับนะเพียงแต่ว่าปุ๋ยที่เรามาใส่ก็ปรับไปตามช่วงจังหวะ นะถ้าเราช่วงที่เราต้องการเจริญเติบโตทางกิ่งทางต้นทางใบก็ใช้ปุ๋ยหนักแน่35 5 30 10 10 30 30 30ถ้ามันเริ่มจะลงหัวนะหอมกระเทียมเริ่มลงหัวหอมเริ่มลงหัวมันเริ่มลงหัว นะข้าวโพดเริ่มขึ้นฝักเขาก็เปลี่ยนเป็นสูตร15 15 15นะครับ15 15 15นะครับช่วงท้ายนะครับ นะช่วงท้ายสุดนะครับเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็น นะฮะนักตายก็คือซูเปอร์ CN นะซูเปอร์ CN ครับนะซูเปอร์ CN ก็คือ นะครับไอตัวที่นะครับมันมีปุ๋ยนักตายจะช่วยทำให้กระบวนการนะฮะมันจำเป็นจัมโบ้ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะฉะนั้นฝากนะครับซูเปอร์จัมโบ้360ที่เราเคยใช้มานะครับมันสามารถเพิ่มผลผลิตมหาศาลเลยนะครับอย่างลำไยเนี่ยครับ นะ มันทำให้เป๋น 2A มากกว่า ถ้าลำไยนะครับ ถ้าใจ๊ซุปเปอร์จัมโบ้ 360 ตั้งแต่ดอกบานจนถึงเก็บผลผลิตเนี่ย ตั้งแต่ดอกบานจนถึงเก็บผลผลิตนะครับ มันจะได้จัมโบ้มากกว่า 80% ถ้าเฮาจะลำไยธรรมชาติ เฮาใจ๊ตั้งแต่มิถุนาไปถึงเก็บผลผลิตประมาณ 7 ถึง 9 เตื้อ จะได้ 2A มากกว่า 70% แต่ถ้าเฮาใจ๊ 4-5 เตื้อสุดท้ายนะครับ จะได้ 2A มากกว่า 50% ครับ นะฮะ อันนี้คือซุปเปอร์จัมโบ้ 360 นะฮะ แต่ว่าใจ๊ต๋ามโปรแกรมนะครับ นะ ต๋ามโปรแกรมนะครับ นะฮะ ครับ อันนี้คือนะ สตรอเบอรี่ครับ นะ เต้าไข่ไก่เลยนะครับ <laughs> นะ เต้าไข่ไก่เลยนะ โตเร็ว โตมากเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ลิ้นจี่จักรพรรดิครับ ใหญ่มากนะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ครับ นะ โตมากๆ เลยนะครับ นะ ครับ ในส่วนนี้ก็คือกระเทียมครับ อันนี้พี่น้องสะเมิงนะ ใจ๊กระเทียมครับ นะ อันนี้อีกประมาณ 20 วันจะถอนนะครับ ผมไปหื้อเปิ้นถกมาหื้อดูนะ ถอนมาดูครับ เพราะว่าหัวแดงมากเลยนะ และสูงมากนะครับ นะ สูงนะครับ ใจ๊ซุปเปอร์จัมโบ้ 360 นะครับ ผลผลิตภาพกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ครับ นอกจากนั้นนะครับ นะ อันนี้มันอะลูนะครับ พี่น้อง ปี้จันล่าตี้เจียงคำนะครับ เอาไปบ่ม เอาไปอบฮากมันอะลูครับ ปรากฏว่าฮากออกดีมากนะ เอาฮากออกดีมากเลยนะครับ นะ ฮากมันอะลูออกดีมากนะ แล้วก็ผมหื้อเปิ้นไปเคลียร์ดู ปลูกมันอะลูได้ 2 เดือนเนี่ย ปกติมันอะลูมันประมาณนะครับ 80 วันนะ 80 วัน บ่เกิน 90 วัน แต่ปรากฏว่านะครับ นะ ปลูกได้ 60 วันปุ๊บนะฮะ ไปเคลียร์ดูครับ หัวมันเต้ากับนะ ตี้เฮาจะขุดแล้วอะ แล้วมันเหลือเวลาไปแหม 20 วัน มันจะใหญ่ขนาดไหนครับ อย่างตี้ผมหื้อดูในเน็ตนะครับ ว่าของพี่น้องเกษตรกรนะ ตี้ไหนอะนะครับ นะ ขุด พี่น้องตังแม่แตงนะ <laughs> ปรากฏว่าของปี้นะครับ ปี้ถวิลนะ ตี้แม่ขจานครับ เฉลี่ยแล้วก๋านไถนะครับ ปกติมันอะลูจะขนาดเนี้ย อันนี้ไถครับ 80% ได้น้ำหนักเพิ่มมาแหมนะครับ เป๋น 2-3 เต้านะครับ อันนี้มันจะใหญ่มหาศาลเนาะนะครับ อันนี้เป๋นนาข้าวนะครับ ตี้พี่น้องเกษตรกรได้ใจ๊กั๋นนะครับ นะ จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ อันนี้เปิ้นมีนาเยอะมาก แต่เปิ้นทดลองใจ๊ 2-3 ไร่นะครับ นะครับ ปลูกข้าว 2 ไร่นะครับ ปกตินะ ได้ผลผลิตถึง 2,435 กิโลกรัม จากตี้ก่อนๆ มาได้แค่ 450 นะ ก่อนๆ มานะครับ เกยได้ 1 ไร่ 450 2 ไร่ได้ 900 นะครับ ปรากฏว่าปี๋ตี้ผ่านมาได้ 2,435 กิโลกรัมนะ เพิ่มมา 3 เท่าครับ อันนี้คือใจ๊ซุปเปอร์จัมโบ้ 360 ต๋ามโปรแกรมดร.นิกรนะครับ พ่นไปประมาณห้าเตื้อนะครับ อันนี้นะครับ ปลูก 4 ไร่ 4 ไร่ปี๋นี้ได้ 4,850 เฉลี่ยแล้วคือ 1,250 กิโลต่อไร่นะครับ 1,212 กิโลกรัมต่อไร่ จากตี้เกยได้นะครับ 480 ต่อไร่ ก๋ายเป๋น 1,200 ป๋าย ขึ้นมาสามเต้านะ สามเต้านะครับ ครับ อันนี้เป๋นผลเชิงประจักษ์มากนะครับ ตี้พี่น้องเกษตรกรเอาไปใจ๊กั๋นนะครับ อันนี้สำหรับเกษตรกรที่หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวนะครับ นะปรากฏว่านะ อันนี้ หว่านข้าวตัดหน้าหนาวนะอันนี้เปิ้นปลูกนาดำเนาะแต่อันนี้กล้าเข้านะครับ ปรากฏว่านะครับ ในแปลงกล้าเข้าที่เปิ้นบ่พ่นนะครับ มันอู้ดินเนี่ยมันเหมือนใหญ่ แต่พ่นจัมโบ้ไปเตื้อเดียวนะครับโอ้โหมันใหญ่กว่ากันไป20-30%นะครับผ่านคนละอย่างกันเลยชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่นเก็บผลผลิตปีก่อนนะครับนะ ครับลุงนครปี 2562 นะครับเนี่ยนา 7 ไร่เนี่ย นะเนี่ยนา 7 ไร่นะครับนะได้ผลผลิตรวมทั้งหมด 7,530 กิโล เฉลี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ 1,078 กิโล จากที่เคยได้นะครับ 556 กิโลต่อไร่ ใช้จัมโบ้360ดรนิกรและตามโปรแกรมได้เพิ่มมาเป็นนะครับนะ 1,078 จาก 500 ป่ายเป็น 1,000 ขึ้นมา 2 เท่านะ2เท่านะครับครับวันนี้ก็เป็นผลประจักษ์ยืนยันนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้ถั่วแระนะครับ นะของพี่น้องแม่ขจาร ถั่วแระนะครับ อันนี้แค่มันขึ้นฝักนะฮะมันยังบ่ได้แก่ด้วยนะ ขึ้นฝักปุ๊บยาวแล้วครับ เหมือนกับถั่วแระที่จะเก็บผลผลิตละ มันยังแฟบอยู่นะไอ้ฟักมันยังแฟบนะครับ แต่หมายถึงความใหญ่ของฟักมันเนี่ยเยอะมาก นะเยอะมากครับนะอันนี้มันนะครับมันสำปะหลังของนะครับคุณลุงถนอม ซึ่งเป็นอดีตที่ดินจังหวัด วังชิ้นอำเภอวังชิ้นครับและบ้านก็อยู่นครสวรรค์ แล้วก็มาทำไร่มันสำปะหลังแถวนครสวรรค์แถว อำเภอนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ครับปรากฏว่านะครับมหาศาลเลยเหมือนก้นคนเลยนะครับ เหมือนขาคนเลยครับ นะคุณลุงถนอมเนี่ยเคยทำไร่มันสำปะหลังนะครับ1ไร่เคยได้3 ตันถึง6 ตัน 6 ตันนี่โอยิ้มแล้วครับ แต่ปรากฏว่าใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360นะครับประมาณ 6-7 เตื้อนะเพราะว่ามันสำปะหลังมันมีอายุประมาณ 8-9 เดือนโดยเฉลี่ยนะครับก็ปรากฏว่าใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360พ่นไป 6-7 เตื้อนะครับผลผลิตได้เพิ่มมานะเป็นนะครับ9ถึง12 ตันต่อไร่จาก6ถึง12 6ถึงจาก3ถึง6ตันนะฮะกลายเป็น9ถึง12นะเพิ่มมานะครับก็ประมาณสัก2ถึง3เท่าโดยเฉลี่ยนะครับ ดูนะครับดูหัวมหาศาลเลยนะมหาศาลเลยนะครับ ครับอันนี้ข้าวนะข้าวที่พี่น้องเกษตรกรได้ใช้กันนะครับนะได้ใช้กัน นะครับนะสังเกตว่ารวงข้าวจะยาว ข้าวบ้านเฮานะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับนะ1ต้นนะครับ1ก่อเนี่ยจะมีประมาณ8ถึง15 ต้น แต่ถ้าใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360นะครับประมาณ 3-4 เตื้อเนี่ยนะหรือว่า 5 เตื้อเนี่ย1ก่อมันจะมีถึง 30ถึง40 ต้นต่อก่อครับ จากที่8ถึง15 กลายเป็น 30ถึง40 ฉะนั้นจำนวนต้นต่อก่อมันจะเพิ่มมา 3 เท่า แล้วนะครับจำนวนรวงข้าวมันจะใหญ่นะครับ ศอกป๋ายครับ ข้าวบ้านเฮาประเทศไทยผลผลิตมัน 500 กิโลกรัมต่อไร่โดยเฉลี่ย เพราะหยังครับ เพราะข้าวหนึ่งรวงเนี่ยมันจะมีจ๋ำนวนเม็ดข้าวแค่ 120 ถึง 150 เม็ดต่อรวง แต่เกษตรกรที่ใจ๊ผลผลิต ใจ๊ซุปเปอร์จัมโบ้ 360 ดร.นิกรเนี่ย ข้าวหนึ่งรวงจะเป๋น 250 ถึง 320 ครับ นะ 250 เม็ดถึง 320 ครับ ผลผลิตเลยเพิ่มมา 2 ถึง 3 เต้า นะฮะ 2-3 เต้าครับ แล้วอัตราก๋านเต้งของเม็ดข้าวเนี่ย มันเกิน 95% นะฮะ เกิน 95% ครับ อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับ ของป้าวงเดือนตี้นะ ป้าวงเดือนตี้นะ ป๊าวครับ นะ ปรากฏว่าปลูกถั่วฝักยาว 1 งานเนี่ย 100 ตารางวาครับ เก็บวันนึ่งได้ 60 ถึง 70 กิโลกรัม เมื่อก่อนได้ 20-30 ตอนนี้ขึ้นมาเต้าครับ ดูนะฮะ ยาวประมาณสัก 80 เซนนะครับ นะ ยาว 80 เซน ถั่วฝักยาว ผลผลิต โอ้โห เพิ่มมานะครับ ก็เต้าถึงเต้าไป 2 เต้านะครับ ก็สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรปอพอใจครับ ฉะนั้นฝากนะครับ ซุปเปอร์จัมโบ้ 360 ครับ เล็กนะ จิ๋วเล็กแต่สุดยอดครับ พลังสุดยอดนะครับ มันคือสารในกลุ่มอะมิโนกลูโคไคตินนะครับ เป็นสารในกลุ่มนะครับ บัสโนแอคทีฟคอมพาวด์ ซึ่งผมวิจัยมานะครับ ผมวิจัยมาตั้งแต่ปี 2540 ป๋ายครับ จ๋นเต้าบ่าเดี่ยวนะครับ นะ แล้วก็อันนี้ไคโตแคล แคลเซียมโบรอน ไนไคโตซาน เป๋นบัดดี้กั๋น ใจ๊ควบกั๋นนะ เพื่อประโยชน์สูงสุดเนาะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณแตน 086 655 3692